รัฐบาลทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุกำลังจะเฮ็ดนะครับฐานข้อมูลใหม่แก้ไขปัญหาเรื่องสวัสดิการที่มันซ้ำซ้อนมันบ่ไหวที่ละซ้ำซ้อนจ่ายแล้วจ่ายอีกก็บ่ไหวก็เลยสิเฮ็ดครับฐานข้อมูลผู้สูงอายุใหม่ให้หลายหน่วยงานมาซอยกันครับรับรองจัดสวัสดิการครอบคลุมทุกด้านลดความซ้ำซ้อนครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ครับเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลจากการประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันที่ 21 ที่ผ่านมาครับมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนข้อมูลการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิหรือตามสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคลเพื่อบูรณาการข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนด้านผู้สูงอายุตามคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติครับเสนอโดยจะพิจารณามอบหมาย2ส่วนหลักดังนี้ครับ 1. ให้กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์เป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็ให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลกับองค์การมหาชนครับแล้วก็สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ครับที่เป็นองค์การมหาชนสนับสนุนการดำเนินงานจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุตามสิทธิ์หรือสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคลเพื่อบูรณาการข้อมูลทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุครับอันที่สองครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิหรือสวัสดิการผู้สูงอายุทั้งในรูปแบบเงินสวัสดิการและกับบริการต่างๆโดยมีจำนวน 43 รายการ 23 หน่วยงานใน 10 กระทรวงผู้ใดกับ 10 กระทรวงผู้ใดดูแลผู้สูงอายุสนับสนุนข้อมูลรายบุคคลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสวัสดิการผู้สูงอายุโดยให้มันสอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปีพ.ศ. 2562 สำหรับการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุครับโดยให้ทุกหน่วยงานบูรณาการข้อมูลร่วมกันจะซอยลดปัญหาการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่มันซ้ำซ้อนและก็สามารถนำข้อมูลมาประกอบการครับพิจารณากำหนดนโยบายในการดูแลผู้สูงอายุให้มันทั่วถึงนะครับให้มันเท่าเทียมกันให้มันเกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งนี้ในการแบ่งปันข้อมูลส่วนบุคคลควรพิจารณาฐานข้อมูลที่จำเป็นและเป็นข้อมูลที่มีความพร้อมนะครับโดยพิจารณาจากหน่วยงานและก็ผู้รับผิดชอบ ข้อมูลต่างๆ ในการรับและก็ส่งข้อมูลโดยถือว่าเป็นผู้ควบคุมข้อมูลมีบทบาทการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ผมบอกไปวันหนึ่งปี 2562 ครับโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแล้วเห็นชอบหรือขัดข้องจังใดก็แล้วแต่ครับโดยมีความเห็นข้อสังเกตข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆครับก็ว่ามาประเด็นที่เกี่ยวกับ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลด้าน ความครบถ้วนของข้อมูลและกับประเด็นเกี่ยวกับความจำเป็นเหมาะสมในการจัดทำฐานข้อมูลนะครับ อันนี้ครับจะเฮ็ดข้อมูลใหม่นะครับบ่ให้มันซ้ำซ้อนบ่ให้มัน คล้ายๆว่าบ่เท่าเทียมกันให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับผู้สูงอายุนี่นั่งอยู่นี่ก็สูงอายุเลยนี่ครับเมื่อวานก็เกือบได้เฮนำเขาเลย เงินหมื่นดิจิตอล ครับ เอามือถือมาอวดกันเพราะมันเช็คสิทธิ์แล้วปรากฏว่าผู้ลางคนได้ผู้ลางคนบ่ได้นะครับเงินหมื่นก็จะแจ้งเข้ามา ครับแล้วก็ระวังนะครับมิจฉาชีพก็จะแฝงเข้ามาสำหรับผู้บ่ได้น้ำตาแตกในนั้นบอกว่า ครับ ท่านบ่ได้เงินดิจิตอลเนื่องจากนั่นนี่นู่นมันก็ว่าไป ให้ท่านกดลิงก์แบบนี้เพื่อเข้าสู่ระบบแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรืออุทธรณ์ ครับ คำสั่งของคณะกรรมการนี่แหละเงินดิจิตอลต่างๆนี่นะครับให้กดเข้าไป1 3 4 5อย่าไปกดตามมันนะครับมันตั๋ว ครับผู้ที่บ่ผ่านนั่นรอเบิ่งเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ทราบว่าจะใช้สิทธิอุทธรณ์แบบใดมือใด ผู้ใดไปก็นี่ฟ้อนกันนี่บอกหาวเลยนี่เห็นบ่หาวเลยครับเงินหมื่นเงินดิจิตอลนี่27ครับรัฐบาลจ่ายเข้าบัญชี ธนาคารที่ท่านไปผูกพร้อมเพย์ไว้กับบัตรประชาชน เราจะจ่ายอีก3เทื่อนะครับอันนี้แถมให้จะจ่ายอีกในวันที่28กุมภาพันธ์28มีนา28เมษา ครับเบิดจาก3เทื่อนี่แล้วแปลว่าสุดเลยจบถือว่าท่านบ่ได้สิทธิ์เงินหมื่นดิจิตอลของทางรัฐบาล อันนี้ฝากไว้นะครับต้องฝ้าวไปผูกพร้อมเพย์นะครับให้มันจบเพราะว่าถ้าท่านบ่มีพร้อมเพย์เขาจะเอาเงินเข้าบัญชีให้ท่านธนาคารใดล่ะธนาคารท่านมี8ธนาคารเปิดหรือวัตถุธนาคารพาณิชย์เอาโหลดท่านก็ต้องไปผูกไปบอกเขาว่าจะผูกพร้อมเพย์กับธนาคารนั้นธนาคารนี้ไปเลย ผู้ที่เขาเป็น ผูกเป็นทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนี่ยังก็แล้วแต่ให้ลูกให้หลานผูกให้ถ้าผูกบ่เป็นท่านไปธนาคารสถาบันการเงินเลยครับไปบอกเขาว่าต้องการผูกพร้อมเพย์เดบัตรประชาชนให้เขาเดี๋ยวเขาจัดการให้เรียบร้อยบ่เสียจักแปรครับธกส.ก็ได้ออมสินก็ได้ธนาคารใดที่ท่านมีบัญชีท่านไปบอกเขา ครับ แล้วก็ถามเขาดีๆเรียบร้อยแม่นบ่พร้อมเพย์ของผมของฉันนี่ เรียบร้อยพร้อมรับเงินนะถามเขาดีๆครับ เขาก็จะบอกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วคุณยายเมื่อสาถาเอาเงินเด้อจบ เฮากะมาเช็คสิทธิ์หมู่บ้านเขาก็เฮโลโฮสังกากันนะ27เงินเข้าบัญชีก็ไปเบิกมาใส่จ่ายแล้วแต่ละครับท่านจะไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดแต่ผมแนะนำนิดนึงครับเงินเรานี่ เป็นเงินที่ ครับ เป็นเงินของหลวง เงินภาษีของท่านนั่นละ ได้มาซื่อๆนั่นละครับ ควรจะเอาไปเฮ็ดประโยชน์นะครับ ผู้ที่ซื้อตู้เย็นเอาไปสร้างบ้านสร้างเฮือนต่อเติมหยังก็เอาไปเฮ็ด ซื้อรถซื้อลามือสองมือสาม ซื้อโทรศัพท์มือถือให้มันได้ของมานะครับ อย่าให้มันสูญหายไปเด้ เฟส 2 เขาจะจ่ายอีกสามเทื่อ นี่ครับ ขึ้นหน้าจอท่านท่องไปเลย 27 นี่ท่านบ่ได้ 27 มกราพลาดนะครับ ท่านต้องตามวันที่ 28 กุมภา 28 มีนา 28 เมษา แต่ว่าต้องไปผูกพร้อมเพย์ก่อนการจ่ายเทื่อที่ 1 เทื่อที่ 2 เทื่อที่ 3 เด้ โดยท่านต้องไปผูกพร้อมเพย์ อย่าให้มันเกินวันที่ 25 กุมภา ถ้าจะรับวันที่ 28 กุมภา ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยภายในวันที่ 25 มีนา ถ้าท่านจะรับเทื่อที่ 2 28 มีนา ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยภายใน 28 เมษา ถ้าท่านจะรับเทื่อสุดท้ายคือ 28 เมษา เขาให้เวลาตั้งสามเทื่อสี่เทื่อ คันพลาดจากนี้แล้วก็เสียใจนะครับ รัฐบาลผ่านไปแล้ว บ่กลับมาแนมเบื้องหลังเลยครับ อันเฟส 3 เขาก็รออยู่ เขาต้องไปเฮ็ดเฟส 3 ต่อ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ เฟส 3 อาจจะเห็นแล้วว่าลูกผีลูกคนครับ ก็แล้วแต่เงินในกระเป๋านำ อ้าว อันนี้ผ่านไป ดีใจนำผู้ได้เงินดิจิตอลสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปี ถ้าท่านบ่ผิดพลาดด้านข้อมูลนะครับ เช็คดี 60 ปีครบแล้วบ่มีเงินในบัญชีหยังแบบเงื่อนไขของเขานั้นได้เกือบทุกคนครับ ถ้าท่านรวยอยู่ก็ไปยุ่งกับเขาครับ หรือท่านบ่อยากได้ก็ เมื่อวานผมเห็นคนบ่ได้ลงทะเบียนนะ เพิ่นว่า โอ้ย บ่อยากเอาดอกเงินส่ำนี้ เดี๋ยวเขาฮู้ข้อมูลเฮา เดี๋ยวเอาข้อมูลไปเปิดเผย ท่านบ่ไปลงทะเบียนกับเงินดิจิตอล เขาก็ฮู้ข้อมูลท่านพอตายครับ พวกมิจฉาชีพเขามีข้อมูลเบิดทุกอย่าง ว่าท่านชื่อหยัง นามสกุลหยัง 13 หลัก พ่อแม่ชื่อหยัง บ้านอยู่ไส ก็มีเบิดแหละครับ อย่าไปตื่นเต้น ให้เขาไปเลย บาดนี้มานั่งเสียใจครับ เมื่อวานน้ำตาตก ว่าหมู่เขาได้เศร้าเลย ข้อยบ่ได้ลงทะเบียนนำเขา เจ้าได้อีหลีบ่ คือเอามาเบิ่งแหน่ เขาก็เอาไปโชว์แล้ว มือถือกดให้เบิ่งนี่ แสดงสิทธิ์ให้เบิ่งว่าได้เงิน 27 เงินเข้า นั่งเสียใจอยู่ผู้เฒ่านะครับ น่าเห็นใจอยู่เนาะ อันนี้ล่ะ เวลาเขาให้ลงก็ต้องลงนำเขาครับ อันผ่านไปแล้ว มันกลับมาบ่ได้